นี้ nontok อยู่ที่ ID Serve 499 นะครับ เป็น ID เก่าที่เอามาทำใหม่ครับ ก็ยังอยู่ที่ ID นี้ก่อนเนาะ มันจะคาจากคาที่แล้วเรื่องโหมด Relic นี่นะ แล้วก็วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการทำประดับนะครับ ที่เราจะเริ่มทำประดับเริ่มหาประดับกันนะ สำหรับเอาเรื่องโหมด Relic ก่อนนะ สำหรับโหมด Relic เนี่ย <coughs> ขออภัยครับ คอแห้งไม่ได้เป็นโควิดนะ <laughs> สำหรับโหมด Relic เนี่ย อย่างที่เคยบอกไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเราไม่ต้องรีบ เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบข้ามชั้นนะครับ ให้เก็บเหรียญเก็บอะไรเก็บของแรกให้หมด ให้เต็มทุกช่องนะครับ เก็บให้ครบทุกช่องเลย นี่ครับมันจะเริ่มตึงๆแล้วเห็นไหม ขนาดนี้แค่ชั้นที่เท่าไหร่เอง ก็ถ้ามันเริ่มตึงมันจะมีถ้าเกิดว่าเราผ่านไม่ได้นะ มันจะมีเนี่ยตรง reset ชั้นเห็นป่ะ แล้วอย่างไอตัวเนี้ยตัวขอบทองเนี้ยผมตีไม่ผ่านนะ <laughs> ตีไม่ได้ชนะมันนะ ก็ในร้านค้าใน shop ตรงนี้นะเราสามารถเอาของมาขายได้นะครับ เนี่ยอ้าวถุงเต็ม ต้องขายทิ้งก่อน โอ้โหกุญแจซะด้วย ยังไงเดียเป็นกุญแจซะด้วยงั้นตีไปก่อน กุญแจเนี่ยมันจะเอาไว้ drop item ที่ใช้ปลดล็อก12ช่องได้นะครับ แล้วก็เป็น item ที่ใช้เพิ่มความสนิท master ได้นะครับ สำหรับกุญแจนะก็คือจะเน้นซื้อกุญแจกับซื้อของที่ปลดล็อกนะครับสำหรับแต้มในด่าน Relic นะครับ ซื้อกุญแจที่เปิดหีบนะเดี๋ยวไปเข้าใจผิดว่าเป็นกุญแจอีกอันหนึ่ง เจอแบบนี้ แล้วก็ซื้ออันนี้ครับกล่องที่ใช้ปลดล็อกสนิท master ซื้ออันนี้ เหรียญไม่พอนะครับ เกิดปัญหาครับเหรียญไม่พอครับ สงสัยเราต้องไปขายจริงๆแหละ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดว่าเรามี ไอ ตัวเฮดนี่เหลือนะ เราก็มาซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ สงสัยจะต้องขายแหละ มีกุญแจอยู่6อันแต่ไม่อยากจะขายเลย ขายไปอันหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วเราก็เอานี้มาอย่างนี้ ถุงเต็มแล้ว ต้องค่อยๆย่อย ก็คือเราสามารถเพิ่มช่องได้นะอันเนี้ย เพิ่มช่องในถุงอะ เนี่ย เห็นไหมมันจะมีเพิ่มช่องได้ อันนี้ใช้100เพชร แต่ผมไม่เพิ่ม ผมเสียดายเพชร ผมจะเอาเพชรไปซื้อ คุณสมบัติที่2 ตัวรีครับ ซื้อตัวรี ตัวรีมัน 2,800 มั้ง ก็สำหรับ ID นี้ ผมเริ่มทำไอ้นี่มาแล้วนะ บอสการ์ดอน เพิ่งได้มาเลย <laughs> จะเอามาแทนกวาง ทำไมถึงคิดเอามาแทน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ว่าข้อดีของไอ้กวางเหล็กตัวเนี้ย กับการ์ดอนมันต่างกันตรงไหน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ต้องไปดูที่ skill มันเลยนะ สำหรับกวางที่ผมเอามายืนเป็นแท้งนี่นะ ข้อดีของมันเลยก็คือมันลด damage อีกฝั่งหนึ่งอะได้ เวลามันติด mark นะ แล้วก็สามารถสะท้อน damage ได้นะครับ เป็นผลของ passive มันนะครับ นะครับ เป็นผลของ passive มัน เมื่อศัตรูติด mark ไหนละอันนี้ นี่ภายใน1 turn ดูดตีนมา แล้วก็จะลดความเสียหาย 60% นะครับ ความเสียหาย SPC 2 turn มีผล2 turn แล้วก็เมื่อเป้าหมายถูก track แล้ว ความเสียหายจะสะท้อนกลับไปอีก 30% นะครับ อันนี้ที่ผมใช้กวางเหล็กนะ เน้นทำถึกไม่ได้เน้นเอามาตายนะครับสำหรับกวางเหล็กตัวนี้ ส่วนการ์ดอน เพิ่ม up skill ก่อน ก็เน้นที่ passive เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่ โจมตีนะ มันจะติดสัญลักษณ์ให้ ลด ป้องกัน 5% นะครับ แล้วก็ลด ตั้งคี ลด endu ลด อะไรอีก ลด oblique อีก 5% นะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage อีก 5% นะครับ เวลามันโดนเขาก็จะเสียเพิ่มอีก 5% โดนเจ็บเพิ่มอีก 5% นะ อันนี้ก็คือ มันมีผล7 turn ซ้อนทับได้7ครั้ง ก็คือสูงสุด 7 5 35 ลดป้องกันได้ 35% นะครับ แล้วก็ damage ที่ได้รับ 7 5 35 เพิ่มอีก 35% เหมือนกันนะครับ พอซ้อนทับ ได้7ครั้งเลยนะ มันจะคูณแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวมันเองจะเพิ่ม โจมตีเพิ่ม ATK ให้ตัวเอง 5% นะครับ นี่แหละตรงนี้ที่ผมต้องการเอามาเล่น แล้วถ้าเป็นร่างทอง จะแหลมยิ่งกว่านี้อีกนะครับ เราไปดูในบุ๊กร่างทองร่างทองร่างทอง อยู่ไหนวะ เลื่อนเลยแล้ว นี่ครับ skill ธรรมดาของมัน ก็คือจะคิดตามเลือดอีกนะครับ จะพอๆคล้ายๆกับวานนะครับ เหมือนกัน ข้อดีของมันก็คือมันจะตีเบิ้ลได้ นี่ครับ skill ไฟ จะดูด buff แล้วก็จะโจมตีต่อเนื่องได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ulti ถ้าฆ่าได้จะตีได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือตัวนี้ตีเบิ้ลได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัว skill ท่าปกติก็ตี ถ้าสังหารด้วยตัวนี้ก็ตีเบิ้ลได้อีกนะครับ ก็คือมันดีตรงตีเบิ้ลนี่แหละ ไอตัวนี้นะ สุดๆครับ บอกเลยผมเลยคิดจะเอามาแทน เมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ๋อว่าจะทำประดับ เรื่อง relic พอจะเข้าใจกันแล้วเนาะ ใช่ไหม น่าจะเข้าใจแหละ <laughs> จึงต่างมันเข้าใจ กุญแจตรงนี้ อย่างที่เคยบอกไปคลิปที่แล้วนะครับ เราหาซื้อได้ ซื้อจากร้านนี้นะ เนี่ยมันจะมีกุญแจขายเห็นไหม เราซื้อจากร้านนี้ได้ แต่ buff ของมันอะ buff พวกนี้นะที่มันบอกอยู่เนี่ย มันจะเพิ่มเฉพาะในโหมดนี้นะครับ ไม่ได้ไปเพิ่มข้างนอก ก็ถ้าเวลน้อยๆอ่ะ พลังน้อยๆเงี้ยควรซื้อนะครับ แต่ถ้าพลังเยอะๆแล้ว ก็อย่าไปซื้อมันเลยครับ เพราะเราอัพตัวของเราไปเรื่อยๆใช่ป่ะ ทีนี้ เรามาว่ากันเรื่องประดับนะครับ เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วก่อน ประดับ หลักๆเลยก็คือจะหาจาก โหมดนี้นะครับ โหมดแข่งข้ามเซิร์ฟ ด่านข้ามเซิร์ฟ ด่านข้ามเซิร์ฟ นี่ ตรงนี้ มันจะมีให้ drop นะครับ drop กล่องประดับก็คือตั้งแต่ด่านนี้ขึ้นไป เนี่ย มันจะมีกล่องให้ drop แต่หลักเลยคือมาหากันตรงนี้นะ แต่หนึ่งด่าน มีโอกาส drop แค่หนึ่งครั้งนะครับ สุ่มออกว่าเราจะได้กี่กล่อง หรือจะไม่ได้เลยนะครับ นะครับ มันจะมีโอกาสออกกล่องหมดเลย เห็นไหม มีแค่ ด่าน 11 กับด่าน 12 ตรงนี้ที่ไม่มีกล่องนะครับ นอกนั้นก็จะมีกล่องหมดเลย หลักๆเลยผมหาจากตรงนี้ ครับ อีกที่หนึ่งนะก็คือในโหมดแข่งโลก ที่ผมไปหานะ เมื่อกี้เราได้ประดับอะไรมานะยังไม่ได้ดูเลย ก็ตอนนี้ผมมีประดับ2เซตแล้วนะ กำลังไล่ตีบวกอยู่ เมื่อกี้เราได้อะไรมาบ้าง ได้เซตสตาร์มาด้วย ได้ลดเวลด้วยแรมเลย -5 โอเคเลยครับแบบนี้ ตีบวกไปก่อน เดี๋ยวพอใกล้เวล55แล้วก็ เอ้ย95แล้วค่อยมาตีบวกอีกทีหนึ่ง ไอเซตเพิ่มกฎของเราอะ นี่นะผมมีอีกเซตหนึ่ง ดูถึงจะเห็นภาพชัดกว่าเนาะ ทองดำ นี่ผมมีแล้ว2เซตเห็นไหม ก็เดี๋ยวบวกอันนี้ให้เต็มเวลไปก่อนเวล90เวล100ได้เท่าไหร่ช่างมันเราค่อยมาบวกเวลนี้ต่ออีกทีหนึ่ง ไออันนี้ผมจะเอาไปใส่ ต้องใส่ลูเกียเนาะ จะได้โฉบได้ทีทีนี้อีกที่หนึ่งที่เรามาหาคือโหมดแข่งโลกนะครับ <coughs> อันนี้ที่เราแข่งไงอ่ะ มันจะมีกล่องตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย มีโอกาสออกประดับนะครับ อันนี้คือผมรับไปหมดแล้ว ถ้าจะรับต่อจะเพิ่มรอบก็คือเสียเพชรนะครับ ถ้าใครรีบก็สามารถใช้เพชรได้นะครับ อีกทางนึงก็คือใช้แต้มตรงนี้ ตรงที่มีอยู่10,000 กว่านี่นะ เอามากดตรงแลกป้ายรางวัล ถ้าเกิดว่าเราจะเอาสีฟ้า อย่างนี้นะ ก็ใช้แค่20แค่นั้นเอง ถ้าเกิดว่าเราจะเอาสีม่วง ก็ใช้ทีละ500นะครับ แต่นี่ก็คือเราจะเริ่มทำประดับทองดำแล้วใช่ไหม ผมแนะนำอย่างนี้นะ ให้เอาที่สีม่วงเลย เอาอันไหนก็ได้ที่มันไอ้500เนี่ย ไม่ต้องไปเอาของแพงนะครับของ1,200อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปเอา ตรงเนี้ยมันจะมีโอกาสออกประดับส้มอยู่นะครับ ไอ้20นี่ก็มี แต่เปอร์เซ็นต์มันออกน้อย น้อยกว่าตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองกดไปให้ดูนะ เพราะผมจะบวกประดับผมไปด้วย ก็ซื้อไปเรื่อยๆครับ มีโอกาสออกส้มอยู่นะ เพราะผมเคยได้อยู่ตรงนี้ แต่ถามว่ามันออกง่ายไหม ก็ไม่ง่ายหรอกครับ อันนี้คือเราขาดประดับส้มใช่ไหม นะครับเห็น <coughs> นี้เราจะหาประดับส้ม เราก็เอามารวมครับ ตอนรวมจากม่วงไปส้มอ่ะ ผมไม่ใช้น้ำยานะ เครื่องประดับ รวม อันนี้คือผมไม่ใช้น้ำยานะ ผมก็กดรัวๆเข้าไปเลย อ่ะ ลืมเลือก status ออกไปก่อน อันนี้ SPC 1 กดออกไปก่อน นี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำ ATK หรือจะทำอะไรเงี้ยเราก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะ V0 เวลาไปรีอ่ะ มันก็จะลำบากนิดนึง ATK 1 อันนี้น้อย เอามาทำเป็นอะไร เราก็เลือกที่มันเปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ เพราะเรา V0 ใช่ป่ะ เวลารีก็จะลำบากหน่อย เราต้องใช้ประดับในการรีอ่ะ อันนี้2เมื่อกี้เห็นแวบๆมี3ใช่ไหม ผมอยากได้ ATK 2 อันเลยเนาะ แต่มันไม่มี งั้นเอาเป็น APC ละ APC ไหนนะเมื่อกี้ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ APC 3 ATK มีแค่1กว่าๆเอง อ่ะ เอา ATK ดีกว่า แล้วเราก็กดเข้าไป ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วเราก็รวมเข้าไป แล้วมันก็จะแหกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่มันมีโอกาสรวมติดอยู่นะครับ แล้วก็รวมเข้าไป เนี่ยครับ พอติดมันก็จะเป็นประดับส้ม เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ นี้เราไม่ต้องดูแล้วเนาะ ดูดีกว่าไหม อ่ะ อันนี้ก็ได้ ตั้งต้นไว้ก่อน เอาเป็นสารตั้งต้น เห็นไหมครับ เราก็จะได้อันนี้มาอีก เป็นประดับส้ม เห็นไหม นี่เรามีประดับส้ม3อันแล้ว นี้เวลาเราจะรวมจากประดับส้มให้เป็นทองดำนะ อันนี้แหละต้องใช้น้ำยา กดไปที่ชุดนะครับ เนี่ยเวลาเราจะ เอาประดับส้มมารวมใช่ไหม ต้องใช้น้ำยาเนี้ย ใช้ทีละ10อันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ผมต้องดองน้ำยาก่อน อันนี้คือเราจะมาสะสมประดับส้มนะครับ เราก็ไปแลกตรงนี้มา ก็คือแต้มตรงนี้ มันจะใช้เวลาดองค่อนข้างนานอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปตีบวกเฉยๆอะผมแนะนำให้เป็นอันนี้นะ ให้ซื้อไอทีละ20เอาไปตีบวก แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำประดับส้มอะ เราก็มาซื้ออันนี้นะครับ ซื้อทีละ500เอาไปรวม หมดแล้ว <laughs> นี่แล้วก็ซื้อไปบวก มันก็จะสุ่มออกนะครับ สุ่มออกเป็นสีขาว สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีทองครับ สุ่มออกทุกสี แต่สีทองกับสีม่วงจะออกยาก ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวกับสีเขียวนะครับ เวลาซื้อตรงนี้นะ เนี่ย เห็นไหม อ๋อจะสุ่มออกสีขาว สีเขียว สีฟ้าก็ออกได้นะครับ ผมจะลองซื้อให้ดูนะ นี่ มีออกสีม่วงเหมือนกันเห็นไหม แต่ต้องบอกก่อนว่าผมเคยสุ่มออกสีทองนะ ไปซื้อทีละ20อ่ะ แต่มันนานมากเลย ตั้งแต่เล่นมาเคยออกอยู่ครั้งเดียวมั้ง <laughs> อันนี้ก็คือเราเก็บสีม่วงไว้แล้วเนาะ เราจะเริ่มทำประดับทองดำแล้วเนาะ ที่เหลือเราก็เอาไปตีบวก เอาไปตีบวกไว้ให้มันเต็มๆ ก็เวลมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ ถ้าเป็นประดับขาวกับเขียวเนี่ยนะ แทบจะไม่ขยับเห็นไหม อันนี้ม่วงเราก็เก็บไว้นะ เอาไว้รวมต่อ ก็ส่วนประดับ พวกนี้ กลับไปก่อน พวกที่เราใส่ไว้นะ มันสามารถเข้ารอบได้นะครับ อย่างตอนนี้มันเป็นของเวล 79 ใช่ป่ะ เราจะเข้ารอบเพิ่มผล status ของมันนะ แล้วก็กดอย่างนี้ แล้วก็ใช้ไอตะเกียง3สีเนี่ย ในการเพิ่ม แต่ให้เราคำนวณก่อนนะครับ ว่าตะเกียงเรามีพอหรือเปล่า เพราะมันจะต้องครบเซตนะครับ ถึงจะได้โบนัส status ของมัน ถ้าไม่ครบเซต ก็จะไม่ได้โบนัส status นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประดับสีไหนก็แล้วแต่ถ้าครบเซตของมันอ่ะ มันจะได้โบนัส status นะครับ บัวแดงก็เหมือนกันนะครับ พยายามเก็บของให้มันครบเซตก่อนนะ อย่างอันนี้ใช้ทีละ8ใช่ป่ะ8 3 24 ก็ต้องมี24อัน เราถึงจะเอามาทำได้นะครับ โบนัส status ของมันก็จะเป็นช่องนี้ ไอ้ที่มันบอกว่า3ชิ้นเนี่ย เพิ่มไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น เห็นป่ะ ยิ่งเวลมันสูง โบนัสมันก็ยิ่งเยอะขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เห็นป่ะ ถ้าเกิดว่ามัน ไม่ครบ3ชิ้น โบนัส status ก็จะไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็นอย่างนี้โบนัส status มันก็จะขึ้น เห็นป่ะ เขียวเต็มพืชเลย แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันจะไม่ขึ้น ประดับผมนัวมากเลยนะ เห็นป่ะ ถ้าไม่ครบเซตก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้น ก็คงพอเห็นภาพไปแล้วเนาะ นี่เป็น NTK ใส่นี้เข้าไปก่อน แล้วคงพอเห็นภาพไปแล้วเนาะ ก็พอถึง ช่วงเวลที่เราจะทำประดับทองดำแล้วนะ ไอ้พวกเนี้ย เราจะไม่ค่อยใช้แล้ว แล้วไอ้ที่เราตีบวกไปแล้วนะ เราจะต้องเอารวมใช่ป่ะ ทีเนี้ย ผมแนะนำอย่างนี้นะ ไอ้ที่เราบวกไปแล้วอะให้ทำทีหลังเลย ทีหลังเลยนะครับ มันจะได้ไม่มีผลกระทบกับทีมหลัก เราค่อยๆถอดค่อยๆถอดไล่ไปเรื่อยถอดไล่ไปเรื่อยให้ไปอยู่ทีมรองให้ไปอยู่ทีม3ไอ้เซตนี้นะ แล้วพอไปถึงทีม3แล้วย้ายไปถึงทีม3แล้วนะ เราค่อยกลับมาทำไอ้ที่บวกนี่นะครับ ไม่งั้นมันจะมีผลกระทบเยอะนะครับ กับพลังทีมรวมถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเนี้ยไปรวมแล้วอะ แล้วมันไม่ได้เซตอะ เจ็บหนักเลยนะครับบอกไว้ก่อนเลย ก็คือพยายามทำให้มันครบเซตก่อนอะเราค่อยว่ากันนะครับ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อนครับ อันนี้ส้มผมมีค่อนข้างเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวไปทำไอ้ที่ผมไม่ได้ตีบวกก่อนนี่แหละ ทำไปเรื่อยๆกับไอ้ที่มันไม่ครบเซตนะ ส่วนไอ้ที่ครบเซตก็เก็บเอาไว้ใส่ เห็นว่าประดับมั่วมากเลย เจ้าของเก่านัวมากเลยครับ ไอ้ที่ครบเซตก็ยังไม่ได้เข้ารอบ ถ้าอย่างนี้เราสามารถเข้ารอบได้นะ ให้มันครบเซต แต่ผมไม่เอา <laughs> ผมจะเอาไว้ทำเซตสตาร์ตัวนี้นะ เอาไว้ทำให้ยักษ์มันใส่ก่อน ส่วนพวกนี้ก็เดี๋ยวเอามารวมเป็นทองดำหมดนะครับ ก็คงพอเห็นภาพแล้วเนาะ แนวทางการ อัพประดับ การหาประดับพวกนี้นะ คงจะพอเห็นภาพกันเนาะ ก็สำหรับ ID นี้ ตอนนี้ไต่ขึ้นมาเกือบถึง top 10 แล้วอีกนิดนึง ซึ่งพลังค่อนข้างจะห่างนิดนึงนะครับ <laughs> นี่ครับที่หนึ่งเขาไป 17 ล้านแล้วนะ ของผมยังอยู่ 5 ล้านอยู่เลย อันนี้ตั้งแต่ทีแรกผมได้มาอันดับที่เท่าไหร่นะ 50 กว่ามั้ง 2 ล้านกว่า ตอนนี้มา 5 ล้านแล้ว ก็อีกสักนิดนึงครับกว่าจะขึ้นได้ top 10 ค่อยๆไป ค่อยๆใจเย็นๆไปนะครับ ไม่รีบ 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 ไม่ร้อน แล้วก็มีอะไรอีกอะที่เราจะเพิ่มพลังได้ อ๋อสำหรับเวลนี้นะ มันก็จะมีฝึกตรงนี้ด้วย เสริมการฝึก นี่ตรงนี้ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มไปได้นะครับ ตอนนี้ขาดไอ้นี่อย่างแรงไม่ใช่ตรงนี้สิ นี่ขาดเลยขวดสีฟ้า ขวดสีฟ้าเล่นในโหมดนี่นะ โหมดป่าไม้เขียวนะครับ นี่ครับ โหมดนี้นะ มันจะมีโอกาส drop อยู่ได้อยู่นะครับ มาคลิปนี้เลยไม่ได้ตีเลยเนาะ เดี๋ยวไปตีในโหมด relic แล้วกันเนาะ <laughs> เล่นไปหมดแล้วอะกำลังปั่นกำลังปั่น เล่นในโหมด relic แล้วกันนะก็อย่างที่บอกครับสำหรับบทนี้ไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆครับ ไม่งั้นยิ่งรีบเราไปยิ่งตันอะบอกไปเลย นี่ถ้าลูเกียผมโฉบทีเดียวไม่ตายเมื่อไหร่ก็คงจะต้องมี reset restart กันบ้างเลย ก็เดี๋ยวรอปลดไอ้สนิท master ก่อนเนาะ คงจะโหดกว่านี้ได้ครับ ขาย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 เดี๋ยวลองตีอันนี้ให้ดูนะ ไอ้ขอบส้มเนี่ย มันโหดจริงครับ ครับอีก5 นาที ก็คงตีได้ไม่นานแล้วเนาะ นี่เห็นไหม ลูเกียหายแวบไปเลย เห็นไหม ที่สุด <laughs> ก็ถ้าเราตีไม่ผ่านเงี้ยมันต้องใช้ก้ามปูนะ จะมีก้ามปูเป็นตัวก้ามปูเลยอะ มาทำให้มันตายได้นะครับให้มันหายได้ ก้ามปูมันไม่ค่อยมีขายนะ แต่เงี้ยเราข้ามมันได้นะครับกดออกเลย เราไปชั้นต่อไปได้เลย เนี่ยไอหัวกะโหลกเนี้ยตีมันก่อนนะ ถ้าขึ้นชั้นไปแล้วเจอหัวกะโหลกตีก่อนเลยนะ ไม่งั้นเลือดเราจะลดไปเรื่อยเลือด ลดไปเรื่อยอ่ะ จนเหลือ ต่ำสุดเลยคือ 10% แต่มันจะไม่น้อยกว่า 10% นะ ก็คือเลือดเราเหลือแค่ 10% นะ ลดได้สูงสุดเลย มีกระวงเราต้องตีมันก่อนนะไอ้หัวกะโหลก มันเป็นตัวดูดเลือดครับ เนี่ยดูไอ้วงเขียวๆเนี่ยนะ พอเรากดเนี่ยมันก็จะลด เนี่ยเห็นไหมมันก็จะลดกด3ทีลดทีนึง ประมาณนี้นะครับ เราต้องมาหาแนวตีมก่อน ถ้าเกิดเราตีไอ้หัวกะโหลกนี้ไม่ผ่านน่ะ พยายามเปิดช่องนะครับเปิดช่องให้หมดให้หาประตู ถึงเลือดเราลด แต่เราผ่านได้นะครับ นี่เทคนิคเลยนะ เปิดช่องให้หมดมีช่องกี่ช่องเปิดให้หมดให้เจอประตูเรากดข้ามประตูไปเลย หนีหัวกะโหลกมันได้ครับ พอเราตีหัวกะโหลกหมดแล้วเราก็ กดได้เลยรัวๆไปตรงไหนก็ได้ครับ เจอแล้วนี่ครับหีบสมบัติ ใช้กุญแจนี้เปิดครับเห็นไหมจะได้เป็นไอเทม ที่ปลดล็อก12ช่องนะ แล้วก็ได้กุญแจนี้ อย่างที่บอกครับถ้าเรามีเหรียญเยอะเราก็ซื้อกุญแจนี้ไว้ กุญแจนี้จะมาอัพตรงนี้นะครับ มันก็จะมีบอกว่าตัวไหนอัพอะไรนะครับเรากดเข้ามาดูได้เห็นไหม เนี่ยมันจะเพิ่มผลแต่ละชนิด ต่างกันอยู่นะครับแต่ละกุญแจ ก็ถ้าเกิดเราซื้อกุญแจเราก็เลือกซื้อเน้นที่ speed นะครับ จากไอ้กุญแจข้างล่าง อันนั้นจะคุ้มกว่านะครับ ยังผ่านอยู่ยังผ่านอยู่ ได้กล่องสมบัติอีกอันหนึ่ง นี่ได้อีกแล้วเห็นไหม นี่เราก็จะขาย ขายเข้าไป ขายเข้าไปแล้วเราก็ไปซื้ออันนี้ เพราะเดี๋ยวอันนี้เราต้องใช้ อย่างละ40นะครับปลดล็อกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวปลดล็อกได้แล้ว เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนทำ12ช่องนะ แต่ต้องเก็บ CD skill เยอะๆหน่อยแหละ ก็สำหรับคนที่ทุนน้อยๆนะผมแนะนำว่าให้อัดไปตัวเดียวโดดๆเลยนะ อัดไปหนักๆเลยมีของเท่าไหร่อัดเข้าไปเลย แล้วค่อยมาทยอยทำตัวอื่นทีหลังนะครับ เน้นทีมหลักไปก่อนเลย อย่างนี้ผมว่าอัดลูเกียหนักๆไปเลยนะ เดี๋ยวตีหมดชั้นนี้แล้วก็คงขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ ครบเวลาแล้วล่ะ เดี๋ยวเวลาไป เอาลงช่องอ่ะมันจะลงไม่ได้ลงได้ไม่ครบ ก็สำหรับทีมรองผมว่าจะทำเป็นทีมไฟฟ้าเนาะ ส่วนทีมบินก็คงทำไปเรื่อยๆนี่แหละ ร่างทองตัวต่อไปก็จะเป็น การ์ดอนนะครับบอสการ์ดอน ที่ผมจะทำนะ มีฟักทองอยู่300กว่าแล้ว รอวงล้อมาอีกทีหนึ่ง ไม่ครบก็น่าจะเกือบครบแหละ แลกแฟตไว้แล้วด้วย <laughs> เตรียมพร้อมครับ ก็สำหรับบอสการ์ดอนนั้นผมทำใหม่เลยนะไม่ได้ถ่ายทอดนะ กวางเหล็กก็จะเอาไปใส่เป็นทีมรองทีม3อะไรว่าไป ได้ขายอีกอันหนึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ